วันนี้เราจะมาสอนนะครับโกวาล่าทำยังไงให้ได้ win เร็วๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลย item นะครับตามนี้เลยครับ ส่วน rune ก็ตามนี้ได้เลย ส่วนวันนี้ผมจะเอาตัว ไอ ดี เด็กของผมมานะครับ จำนวนรอบเล่น หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า อัตราชนะอยู่ที่ หกสิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า หนึ่ง ตาจะได้ขึ้นมาเท่าไหร่ พอเริ่มเกมมาเราจะอัพ skill สองก่อนนะครับ แล้วก็ออกเป็นแหวน Magic Ring นะครับ การเดินของเราเราห้ามเดินเข้าไปตรงพุ่มนะครับ เราจะเดินไปพร้อมกับ creep หรือว่าเราจะเดินชิดตรงข้ามกับของพุ่มนะครับ อาจจะงงๆหน่อยนะ แล้วก็ปล่อย skill สองไป เราจะพยายามเคลียร์ creep ให้เร็วนะครับ ส่วนอัพนำแล้วมันก็แล้วแต่เกมนะครับ เราจะดูแต่ส่วนมากผมจะอัพเป็นหนึ่งนำนะ นี่ครับ เราจะขึ้นรองเท้า cooldown มาแล้ว
หมดเวลาเล่น ตอนนี้คุกเข่าต่อหน้า
เราจะต้องคอยดูด้วยนะครับว่า ตัวละครที่เราเจอ มันเป็นตัวแบบไหน ถ้า skill เขาหมดไม่มีหนีเราก็ค่อยยัดได้เลย พอเขาไปเติมเลือดที่บ้านเนี่ยครับ เราก็จะมีโอกาสได้ตีป้อมก่อน แล้วก็ถอยครับ ถ้าเขาออกมาเคลียร์เราก็ถอย เน้นจ่ายหนึ่ง skill หนึ่งฟรีครับ ตอนนี้เราก็สี่แล้ว เราเราเห็นแล้วนะครับ ว่าเขาใช้หนึ่งไปแล้ว พอเงาหมดเราจะยัดเขาเลย อย่างนี้ตายครับ แบบนี้ไม่รอดนะ ถ้าเรายิ่งได้ first เราจะยิ่งจบเร็วมากขึ้นนะครับ ส่วนตรงนี้ถ้าเขาตายนะครับ เราจะเปลี่ยนรองเท้าเป็นรองเท้าเจาะเวทนะครับ เพื่อเพิ่ม damage ให้กับ ลูก creep ของเรา ตีไปครับ ไม่เกินสามนาทีแน่นอน อย่างมาก สามนาทีครึ่งสี่นาที นี้เราจะต่อเลือดเขาไปเรื่อยๆให้เขากลับไปรีบ้านนะครับ เราไหวอยู่แล้วเราไหวกับทุกตัวนะครับ จะมีตัวที่ ยากหน่อยจะเป็นไฮโน่นะ สู้ยากนิดนึง เราจะอัพหนึ่งก่อนเลย ถ้าเป็นไฮโน่ เราตีไปครับ เราเน้นเคลียร์ creep ให้เร็วที่สุดครับ แล้วเราก็ต่อเขาไปเรื่อยๆ ดึงความสนใจ ลูกของเราก็จะไปตีป้อมครับ แค่นี้ก็แตกแล้ว ไม่ถึงสามนาทีนะครับ สองนาทีกว่า ลองเอาไปใช้กันดูครับ ดู แล้วเราจะมาดูกันว่า win rate มันขึ้นมาเท่าไหร่ สองนาทีสามสิบวินาทีนะครับ ของเก่า win rate เรา หกสิบแปดจุดเจ็ด นะครับ เรามาดูขึ้นหนึ่งมาหนึ่งตา ขึ้นมา ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ง่ายๆครับ ลองไปใช้กันดูได้ วิธีนี้ยังไม่ค่อยมีคนรู้เยอะนะครับ